ครับ อ่ะเข้ารายการเลยเนาะ มุมไหนเอ่ย โอเคครับ เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์สวัสดีครับวันนี้เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์นครศรีธรรมราชนะครับพบกันอีกครั้งในเพจของเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์นะครับตรงนี้เสียงเพลงดังเลยไหมนะครับโอเค ได้อยู่เนาะวันนี้มา แนะนำสินค้าเป็นช่วงเปิดเทอมนะครับช่วงเปิดเทอมสำหรับน้องๆหนูๆนะครับอ่าลูกรักของท่านที่รักของเรานะครับช่วงเปิดเทอมนี้น้องๆเรามาส่งเสริมให้เขาเรียนส่งเสริมให้เขาเพิ่มทักษะความรู้แล้วก็ ความสามารถนะครับวันนี้ Major Furniture Mall นะครับขอแนะนำสินค้าแบบราคาพิเศษราคาสบายๆสำหรับท่านลูกค้านะครับ จุดเริ่มต้นของการศึกษาเป็นจุดเริ่มต้นรากฐานแห่งชีวิตนะครับ Major Furniture ใส่ใจของลูกหลานของท่านนะครับอ่ะ อย่าให้เสียเวลากันเลยนะอ่ะขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึง ตัวนี้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือ นะครับตั้งแต่เด็ก น้องๆหนูๆที่นั่งได้แหละสามารถเรียนรู้ได้หมดนะครับรับน้ำหนักเก้าอี้สบายๆเลยนะ น้ำหนักเก้าอี้นะครับสะดวกสบายนั่งสบายสำหรับน้องๆหนูๆผู้ใหญ่นั่งได้นะแต่อย่านั่งบ่อยนะครับ <laughs> อ่าอ่าตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถือว่าเหล็กค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวนะครับตัวนี้ ใช้งานสะดวกสบายนะฮะด้วยอเนกประสงค์คืออะไรบ้าง โต๊ะเขียนหนังสือนะครับเริ่มต้นเลยนะครับนี่ ของเรามีกอไก่ขอไข่ถึงหอนฮูกเขาเรียกว่าตัวอักษรนะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับให้น้องๆฝึกฝนเรียนรู้ภาษาเริ่มต้นรวมทั้งสูตรคูณแบบเล็กๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับให้น้องๆหนูๆจำเป็นพื้นฐานในการเรียนได้แล้วก็ประกอบด้วยอีกอย่างหนึ่งเสริมสร้างเรื่องของเวลาเรียนรู้เรื่องของนาฬิกาเรื่องเรียนรู้ของ ทักษะการใช้นาฬิกาอ่านนาฬิกานะครับเป็นพื้นฐานชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ น้ำแน่ น้ำนะครับสำหรับเวลานั่งแล้วหิวนานหรือจะใส่ขนมหรืออีกหลายๆท่านนะครับตัวนี้บอกว่าเออมันมันมันแบบ ดูนี้นิดนึงก็ใส่สมุดเออก็ไม่ใช่ใส่ปากกาใส่ดินสอใส่ยางลบอะไรประมาณนี้ก็สามารถดัดแปลงได้สำหรับน้องๆหนูๆนะครับมีให้เลือกหลายรุ่นหลายสีหลายแบบนะครับมีทั้งแบบเป็นลายการ์ตูน การ์ตูนยอดฮิตเลยหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่แบบน้องๆหนูๆที่ชอบกันนะครับผมเองผมยังชอบเลยนะแต่ว่ามันโตเกินไปแล้วนะครับน้องๆหนูๆมีทั้งแบบรุ่นของผู้ชายรุ่นของผู้หญิงนะครับหรือว่าจะเป็นแบบกลางๆนะครับมีไดโนเสาร์นะครับ มีลาย มีลายที่แบบ ที่แบบเรียนรู้ธรรมชาตินะครับเป็นลายทะเลอันนี้เขาเรียกอะไรบันไดงูปะอ่าเล่นเกมเล่นเกม คอยลูกเต๋าได้นะครับรับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบสามเล่นเกมกับน้องๆหนูๆได้เวลาแบบผ่อนคลายสมองนะครับให้เด็กได้เรียนรู้กันนะครับหรือจะเป็นลาย เขาเรียก คล้ายๆเนาะ <laughs> นะครับสีชมพูเป็นลายสีชมพูนะครับหรือจะเป็น ในส่วนของทะเลลายทะเลก็มีให้เลือกรวมถึงลายรถยนต์ลายรถโรงเรียนลายรถบัสนะครับตรงนี้ก็เข้ามาดูกันได้นะครับมีจำหน่ายเนาะของเรา มีจำหน่ายเกือบทุกสาขานะมีเกือบทุกสาขาใช้คำว่าเกือบทุกสาขาเพราะบางสาขาสินค้า อ่าตัวนี้ ยังไม่เข้านะยังไม่เข้านะครับแต่ว่าก็สอบถามกันได้ทุกสาขาสอบถามกันได้เลยนะ อ่าราคาส่วนราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาท เริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเข้าไปดูกันด้วยวัสดุนะครับวัสดุที่นำมาผลิตเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับตัวนี้จะเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ ก็เรียกว่ามีความหนามีความทนมีความแข็งแรงเหนียวทนสำหรับเด็ก ของเรานะครับน้องๆหนูๆรวมถึงการปิดฟอยล์ปิด เคลือบนะครับป้องกันน้ำป้องกันคราบสกปรก นะครับซึ่งเขาบอกว่าคุ้มค่าราคาจริงๆหลายๆท่านบอกว่าอยากได้ไปประกอบนะครับเรามีแบบแพ็คให้กับท่านไปประกอบเองได้ไหมประกอบได้ครับตัวนี้ถ้าลูกค้ามีไขควงมีเครื่องมือหน่อยนะครับแต่แนะนำว่าให้เป็นสว่านนะครับเพื่อความยึดอ่าเขาเรียกว่าการยึดที่มันแน่นการยึดให้เกิดความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับดูตัวอย่างได้นะครับแล้วก็นำไปประกอบเองได้ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจจะ inbox สั่งมาก็ได้นะครับอ่ะ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์โทรด้านล่างนะเดี๋ยวเบอร์โทรด้านในที่หน้าเพจของเราอ่าแอดมินเราได้ใส่ไว้แล้วยังไงก็ลองดูกันนะครับเอามา นอกจากนี่แล้วยังมีชั้นอเนกประสงค์นะชั้นอเนกประสงค์งาน เป็นนักเรียนแล้วต้องมีชั้นอเนกประสงค์ชั้นอเนกประสงค์ภาษาเราแบบงั้นนะไม่บ้ายเออไม่ใช่ <laughs> ลงใต้แล้ว <laughs> มาทางใต้แล้วนะครับภาษาแบบเรียกกันง่ายๆก็คือ Color Box นะ Color Box Color Box ก็คือชั้นอเนกประสงค์สามชั้นนั่นแหละบางท่านหลายบอกว่าชั้นวางของแบบที่เป็นกล่องสามชั้น นะครับเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายรุ่นนะ เริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับมีลายแบบสีสันสีชมพูลายตะข่ายลายสารนะครับหรือจะเป็นลายผ้าน้ำตาล หรือจะเป็นแบบลายเขาเรียกลายไม้นะครับเขาเรียก แอคทิกใช่ไหมลายลายไม้ประเภทแบบนี้แอคติกแอคติกอะไรประมาณนี้แอคติกอ่าลายแอคติกนะครับหลายรูปแบบให้ท่าน ภาษาอังกฤษชัดเป๊ะเลยผมนะครับก็ เข้ามาเลือกกันนะครับส่วนสาขานครนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทจำหน่ายอยู่นะตอนนี้นะครับถึงสิ้นเดือนสองจากสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับเป็นรุ่น ซี บี สาม นะเป็น Color Box รุ่นพิเศษนะครับจัดให้สำหรับลูกค้าถามว่าแข็งแรงไหมโอ้แข็งแรงนะครับ แข็งแรงจริงนะครับจากสองร้อยห้าสิบเก้าเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับสอบถามที่นครศรีธรรมราชได้สาขาอื่นมีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็น ตัวบานเปิดนี้รู้สึกจะ จะจะหมดแล้วนะจะหมด สาขายังมีกันนะครับสอบถามกันได้แบบบานเปิดก็มีนะครับบานปิดบานเปิดมีกุญแจให้สามช่องเช่นเดียวกันสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทมีให้เลือกหลายสีมารุ่นบางลงอีกนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเบานะครับ เป็นงานเบาขึ้นนะครับท่านลูกค้าเอาไปประกอบเองได้นะครับหรือสั่งพนักงานเราบอกว่า ไม่ล็อกช่องได้ไหมเนี่ยปกติแล้วชั้นอเนกประสงค์รุ่นอื่นๆนะครับจะล็อกชั้นอยู่อย่างนี้แต่รุ่นนี้จะมีข้อพิเศษคือท่านลูกค้าสามารถปรับชั้นได้นะครับตัวนี้เราประกอบเย็บแล้วนะครับสามารถปรับ ให้มันเป็นช่องตามที่ต้องการได้เพราะว่าเรามี mark รูไว้นะครับมี mark รูไว้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนาน นะครับไม่พอครับ ชั้นอเนกประสงค์นี่ สองชั้น บางคนบอกว่าเอ้ยสามชั้นมันเยอะไป นะครับเอาอยากได้เตี้ยๆบางคนเอาไปวางปรินเตอร์นะ เอาไปวางปรินเตอร์เอาไปวางปรินเตอร์ตัวนี้ เป็นงานนำไม่ใช่ <laughs> นำเข้าเป็นงานส่งออกตัวนี้เป็นงานส่งออกเรียกว่าสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นงานมินิมอลอะไรประมาณนี้เลยเป็นงานมินิมอลนะครับราคาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท นะครับที่สำคัญคือแข็งแรงเบาครับตัวนี้ มาตัวตัวต่อไปตัวต่อไปเป็นชั้นอเนกประสงค์สี่ลิ้นชักนะครับสี่ลิ้นชักอ๋อไม่ใช่สี่ สี่ชั้นไม่มีชักไม่มีชักนะครับ ชั้นอเนก ชั้นอเนกประสงค์สี่ชั้น นะครับตัวนี้ขออนุญาตแจ้งว่าเป็นไม้พระองค์นะอ่าจะปล่องๆนิดนึงนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เบา ต่ออาอย่างที่บอกเรามีด้านหลังที่จะยึดให้เกิดความแข็งแรงนะครับตัวนี้คุ้มค่าราคาจริงๆแค่สี่ร้อยหกสิบห้าบาทนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยรุ่นนี้สั่งพิเศษมาให้กับทุกๆท่านที่ ชอบ ชั้นอเนกประสงค์ที่เป็นแบบสี่ชั้นนะครับใช้งานคุ้มค่าจริงๆเอาไปวางเอกสารวางของตกแต่งของท่านหรือว่าไปวางหนังสือหนังสือนะครับให้เป็นที่เก็บการบ้านน้องๆหนูๆนะครับว่า ให้เกิด เรียกว่าระเบียบวินัยนะครับมาต่อไปต่อไป มาเป็นโต๊ะหนังสือแล้วก็เคาน์เตอร์กันหน่อยนะครับมาเป็นโต๊ะหนังสือแล้วเคาน์เตอร์กันหน่อย อ่า เขาบอกว่าของเราเยอะจริงๆนะครับ เตียงสองชั้นก็มีนะเดี๋ยวรีวิวเตียงสองชั้นให้ดูกันนะครับ เริ่มต้นที่เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์เรามีหลายรูปแบบให้ท่านเลือกนะครับตัวนี้ ก็เข้าไปดูที่สาขากันนะครับเรามีรูปแบบที่ อยากให้ท่านได้ไปใช้งานนะครับท่านลูกค้าที่เป็นสำนักงานหรือว่าเป็นโต๊ะเขียนหนังสือก็สามารถ ดัดแปลงสามารถเอาไปใช้ตามหน้างานที่ท่านลูกค้าสะดวกนะฮะด้วย อเนกประสงค์เรื่องของการวางชั้นนี่ร้านค้านะ ทำไปเป็นร้านค้าเคาน์เตอร์เก็บเงินด้านหน้าติดโลโก้ร้านได้เลยติด label อะไรอะไรไม่ใช่ติดโลโก้ร้านนะครับติดเมนูอะไรประมาณนี้ นะฮะเรื่องของตัวนี้นำไปเป็นโต๊ะเขียนหนังสือหรือจะเป็นเคาน์เตอร์เก็บเงินก็ได้หรือจะเป็นตัวนี้ นะครับเคาน์เตอร์เก็บเงินนะ มีวาง ซี พี ยู มีลิ้นชักคีย์บอร์ดนะครับมีลิ้นชักรีบอร์ดคีย์บอร์ดแล้วก็เนี่ยลิ้นชักเก็บเขาเรียกเก๊ะไหมเก๊ะเงินเนาะเก๊ะเก็บเงินนี่ หรือจะเก็บอุปกรณ์อย่างอื่นได้ที่สำคัญช่วงนี้นะครับวางฟงวางแฟ้มได้ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ตัวนี้บอกว่าคุ้มค่าและราคาสุดๆนะครับ คุ้มค่าราคาจริงๆ ห้าพัน นิดๆนะครับตัวนี้ไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิด งานสวยงามมากนะครับมีเขาเรียกสีอะไรนะ สีฟ้าปะ สีฟ้าแดงอ่าสีฟ้าแดงขาวแล้วก็ดำแดงขาวนะครับนี่ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณลูกค้านะครับมาเป็นโต๊ะเขียนหนังสือวัยรุ่นขึ้นกันมาหน่อยนะครับ อ่าอาจจะเป็นโต๊ะทำงานของท่านก็ได้นะครับในออฟฟิศนะครับเรามีจำหน่ายราคาแบบเบาๆให้กับท่านลูกค้าที่ต้องการ save cost นะ ตัวนี้เป็นโต๊ะโล่งเนาะเป็นโต๊ะโล่งขาเหล็กนะครับ โล่งจริงๆนะ <laughs> ตัวนี้ใช้ว่าโล่งโล่งจริงๆนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับมีช่อง สายไฟอ่ามีช่องสายไฟสามารถปรับได้นะครับถอดได้เก็บได้ อับดุลเอ้ยนะครับนะดูกันได้นะครับตัวนี้ราคา พิเศษนะครับแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหรืองานเขาเรียก งานอะไรดี <laughs> ตัวนี้นะครับ เขาบอกเลยนะ จะหลอบไหม <laughs> จะ modern แหละ นะครับมาในกลุ่ม modern เลย นี่ท่านลูกค้าที่เขาเรียกว่าไอเดียที่แบบ ออฟฟิศนะครับดูโล่งๆสบายตา ดู in trend งานนะครับหรือว่าเป็นโต๊ะทำงานที่บ้านของท่านโต๊ะเขียนหนังสือที่บ้านของท่าน หินนะ หินเซรามิกครับ ตัวนี้เป็นหินเซรามิกนะครับไม่ใช่กระจกนะครับเป็นหินเซรามิกที่สำคัญคือมีสามไซส์ให้ท่านเลือกนะหมดแล้วหมดเลยขาเหล็กนะครับพ่นอีพ็อกซี่อย่างดีป้องกันสนิมนะครับหน้า top สีขาวแล้วก็สีดำมีให้ท่านเลือกสามขนาดนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มจริงๆขอบอกเลย เก้าอี้เกมเก้าอี้เกมนะตอนนี้ผมโชว์หนึ่งตัวนะขอบคุณครับ อ่ะขอด้านนอกแล้วกันตัวนี้ อ่ะนิดนึงนะขออนุญาตนิดนึง บะ ตัวนี้เป็นรุ่นคลาสสิกของเรานะครับ The Regent นะครับ ตัวนี้ มีให้เลือกหลายรุ่นนะที่ร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพื้นฐานที่เรามีอยู่นะ เก้าอี้เกมหรือเก้าอี้นอนไม่รู้ <laughs> นะครับ เล่นเกมเหนื่อยๆแล้วก็นอนกันนะ นะ นี่ครับ โอ้นอน เนี่ย หลายๆท่านอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับหลายท่านเห็นในโฆษณาหลายๆที่ราคา หนึ่งพัน นิดๆนะครับก็ ถ้าลูกค้าก็เลือกดูได้แต่ว่าของเรานะครับมีความแตกต่างตรงไหนความแตกต่างเรื่องของ วัสดุในการทำเรื่องของหนังที่นำมาทำทำมาผลิตให้กับท่านนะครับเป็นหนังที่ เขาเรียกว่าตัวนี้ เป็นหนัง พี วี ซี อย่างดีนะเป็นหนัง ซี วี ซี อย่างดีแล้วก็โครงสร้างเป็นเหล็กสามารถยืดหยุ่นได้นะครับสามารถปรับนอนได้รวมทั้ง นี่เลย ตัวนี้ เป็นกระเป๋านวดนะ เวลา อืมนิดนึงนะครับเวลาเรานั่งมันจะตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตักนะครับสามารถนวดให้เราแบบมีความสบายเกิดขึ้นที่หลังเรานะครับไม่ได้นั่งแบบขุดคูเรื่องของออฟฟิศซินโดรมได้นะครับมีหมอนรองอย่างดีนะฮะโครงสร้าง อันนี้เป็นเหล็กนะครับโครงสร้างนี้เป็นเหล็กโดยทั่วไปเก้าอี้แล้วจะเป็นไม้โครงสร้างเป็นไม้แต่นี้เสริมสร้างความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นะครับวัสดุ อ่าเขาเรียกว่าใช้งานนะครับมีความแข็งแรงนะฮะ มีความแข็งแรงที่สำคัญคือตัวเนี้ย นะ เบื่อแล้วเหนื่อยเล่นเกม อุ้ยมานอนให้ดูเรา <laughs> นะครับ เนี่ย นะครับอันนี้ไม่ถึง <laughs> นะครับนั่น โอ้ มีคนแอบมานอนแถวนี้ไหม <laughs> ครับเพราะมันเนี่ยมันสบายจริงๆนะครับเวลาทำงานนี่ผมจะขออนุมัติ จี เอ็ม แล้วเนี่ยเอาตัวนี้เป็นนั่งทำงานนี่ <laughs> นะครับ น่าเวลานั่งปั๊บนะครับตัวนี้สามารถล็อกได้นะครับสามารถล็อกได้แล้วก็ปรับขึ้นปรับสูงได้นะครับปรับขึ้นสูงได้ตัวนี้ ก็จะมีที่ล็อกให้กับท่าน นะครับขอบอกจริงนะ ตัวนี้ไม่ใช้เก็บ นาน นะครับ อ่ะราคาส่วนราคาเดี๋ยวเรา inbox ไปให้กับท่านนะ เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย เขาบอกเขาบอก ถามว่าที่อื่นที่อื่นไม่ดีกว่าไม่พูดดีกว่านะครับ <laughs> ก็ อย่างที่บอกคุณภาพ เราดูแลหลังการขายนะครับเข้ามาดูก่อนเข้ามานั่งก่อนนะครับ จะรู้ว่ามันคุ้มค่าราคาเงินอ่า ผ่านไปผ่านไปเราไม่ค้ากัน <laughs> นะครับอ่ะ โต๊ะคอม โต๊ะคอมไหมอันนี้โต๊ะเขียนหนังสืออันนี้ โต๊ะเขียนหนังสือนะครับ รุ่นสีคลาสสิกเนี่ย อ่ามี ซี พี ยู มีที่วาง ซี พี ยู มีที่พักเท้า นะ นี่ ซื้อไปสองตัวแล้วที่บ้านนะครับ มีลูกอยู่สองคนก็ ซื้อไปสองตัว คุ้มนะครับ ด้วยราคาที่แบบเบาๆสบายกระเป๋าไม่ถึงพันนะครับไม่ถึงพันแต่คุณภาพ เทียบเท่า นะครับขอบอกเลยตัวนี้แล้วก็ มีลิ้นชักคีย์บอร์ดมีที่วาง ซี พี ยู ซี พี ยู ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นขวานะครับ ซี พี ยู เป็นขวาสะดวกสบายสายขึ้นด้านหลังนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ต้องการประหยัดแล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือแบบสบายๆมาตัวนี้นะครับ หรือจะเป็นเก้าอี้เนาะเก้าอี้ก็เริ่มต้นแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเอามาดูกันนะครับเก้าอี้ตะข่ายตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่เป็นสไตล์เดียวกันเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทมานั่งมาทดลองกันก่อนนะครับเก้าอี้อยากให้ได้ทดลองนั่งเพราะบางที แนะนำไปลูกค้านั่งได้ลูกค้านั่งไม่ได้นะครับแนะนำได้แต่แนะนำมานั่งดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะดีหน่อยว่าล็อก ซี พี ยู แล้วก็ความระเบียบมากยิ่งขึ้น นะ <coughs> มีลิ้นชักเก็บของนะ มีลิ้นชักเก็บของตัวนี้ทำด้วยไม้ particle ปิดผิวอย่างดีนะครับ มีที่วางเท้าให้เรียบร้อยนะ เตียงนอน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 หรือจะเป็นรุ่นนี้ตัวนี้ยังไม่แนะนำเนาะตัวนี้จะเป็นลิ้นชักใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นลิ้นชักใหญ่เป็นโต๊ะเขียนหนังสือนะครับหรือจะไปเป็น โต๊ะเก็บเงินได้นะครับตัวนี้มีกุญแจให้ด้วยอ่ะสะดวกสบาย มีหลายรูปแบบให้ท่านเลือกเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์เรา เขาเรียกว่ารู้ใจของท่านเรารู้ใจลูกค้านะครับเรื่องของเตียงนอนมา เตียงนอนสองชั้นตัวนี้เป็นลายสวยนะ มีสองรุ่นนะแต่รุ่นหนึ่งเพิ่งออกไปต้องขออนุญาตนะครับอันนี้แนะนำเป็นรุ่นนี้ก่อนข้างล่างเป็นห้าฟุตนะครับข้างบนเป็น สามจุดห้า ฟุตเป็นสองไซส์สองขนาดให้นะครับสำหรับพอโตแล้วนะครับพอโตแล้วเอาแยกได้ไหมเอาไปแยกได้ไหมถ้าลูกค้าสามารถนำไปแยกได้ นะครับสามารถแยกเป็นเตียงสองเตียงได้นะครับสามารถถอดได้ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทไม่รวมที่นอนนะครับหรือจะเป็นตู้รองเท้า อ่ะเป็นนักเรียนแล้ว กลับมาชอบโยนหน้าบ้านเลยไหมนานเอาไปเป็นระเบียบให้จัดเป็นระเบียบน้องๆหนูๆจัดวิระเบียบวินัยนะครับเรื่องของตู้รองเท้า หลายรูปแบบนะเริ่มต้นอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบเก้าบาท เนี่ย เอารุ่นที่เราแนะนำก่อนนะครับมีหลายสีมีสีโซลิกเนาะมีสีสักแล้วก็สีโอ๊กนะครับ เนี่ยอย่างน้อยสิบสองคู่เลยนะครับ ราคาสุดประหยัดตู้รองเท้า ไม้แน่นด้วยนะครับให้เกิดให้มี ให้อะไรนะให้แข็งแรง มีความแข็งแรงอ่าอย่าให้สิมีความแข็งแรงครับแล้วก็อีกหลายๆรูปแบบนะครับมีจำหน่ายให้กับท่านนะครับทั้งแบบสั้นแบบ ตู้สั้นดิตู้สั้นตู้ยาวตู้สูงงานหรือจะเป็นตู้ที่วางเขาเรียกว่า เพิ่มความสะดวกสบายนะ นี่ ตัวนี้แนะนำนะ ใส่ถุงเท้านะ นี่เอาไปใส่ถุงเท้าได้นะครับมีบานเปิดตรงนี้ ครับใส่ถุงเท้าตรงนี้ก็จะเป็นประเภทเรียกว่า แล้วแต่ลูกค้านะครับเอาเพิ่มความสะดวกอาจจะเป็น เรื่องของครีมขัดรองเท้าอะไรประมาณนี้นะครับนี่หลายๆรุ่นนะครับจะมีบานเปิด ตอนแรกจะเปลี่ยนถุงเท้านะครับหรือจะเป็นแบบลิ้นชัก นะครับก็มีจำหน่ายครับท่าน เตียงเหล็กเนาะเตียงเหล็กอ่ะขอดูแบบ คร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะก็จะมีเตียงสองชั้นแบบเหล็กเนาะเหล็กก็จะมีหลายรูปแบบแบบเหล็กกองเหล็ก เหล็กกองแล้วก็แบบเสากลมนะครับแบบเบาแบบหนักแล้วก็เตียงไม้นะครับ จำหน่ายให้กับท่านหลายรูปทรงเลยทีเดียวยังไงนะครับอย่าลืมติดตามกันสินค้าดีๆจาก Major Furniture Mall นะครับที่อยากแนะนำให้กับท่านเรามีสิบ สิบสาขาทั่วประเทศ ครับ เรามีสิบสาขาทั่วประเทศนะครับทั้งนครศรีธรรมราชภูเก็ตหาดเออไม่ใช่หาดใหญ่ดิภูเก็ตสุราษฎร์ธานี สวัสดีน้องจุ๋ยนะครับจะเชียร์ทำงานบ้างนะเอาไม่ใช่ <laughs> นะครับอ่า นะครับ เป็นโรคซึมเศร้าไหมนะครับอ่า เเรามีภูเก็ตนครศรีธรรมราชนะครับขึ้นไปสุราษฎร์แล้วก็ราชบุรีสุพรรณบุรีพิษณุโลก ไปฉะเชิงเทรานะครับขึ้นอีสานก็ไปโคราชแล้วก็ขอนแก่นนะครับรวมทั้งอุดรธานีนะครับเรามีครอบคลุมให้กับท่านนะครับครอบคลุมหลายๆที่ถ้าลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับเรามีแอดมินบริการ ตอบสินค้าให้กับท่านให้ความให้รายละเอียดเรื่องกับสินค้าให้กับท่านนะครับ ตัวไหนอยู่สาขาไหนอยากได้ยังไงนะครับเรายินดีบริการให้กับท่านนะครับกับ Major Furniture Mall หรือจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ในหน้าเพจนะทางร้านได้ทางแอดมินได้ใส่ไว้แล้วนะครับรวมทั้งตอนนี้จัดโปรโมชั่นกันอยู่ นะครับ กิฟต์ใช่ ซื้อครบรับกิฟต์นะครับซื้อครบซื้อครบรับกิฟต์ตามเงื่อนไขนะครับขอบอกว่าคุ้ม คุ้มจริงๆนะครับคุ้มมากๆขอบอกเลยนะฮะท่านที่มีบัตรเครดิตธนาคาร ทั่วไปนะครับธนาคารไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยพาณิชย์นะครับ <coughs> กรุงศรีนะครับ ก็ รับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขนะครับ รับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไข สูงสุดถึงสิบเดือนนะครับพร้อมเครดิตเงินคืนตามเงื่อนไขบัตรนะฮะรีบมาเป็นเจ้าของเฟอร์ดีๆช่วงนี้นะครับแล้วก็หน้าฝนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับดูแล มีปัญหาเรื่องของสินค้านะครับปรึกษาเราได้สินค้าขึ้นราสินค้าโดนฝนทำยังไงสินค้าทำความสะอาดอย่างนี้จะให้เกิดยังไง ปรึกษาทางทีมงานเราได้เรามีพนักงานให้ความรู้เรื่องกับ เรื่องดูแลสินค้าในช่วงหน้าฝนให้กับท่านนะครับเดี๋ยวยังไงจะมีบทความดีๆเกี่ยวกับการดูแล เฟอร์นิเจอร์นะครับ สอดแทรกเข้าไปในช่วงของความรู้นะครับอย่าลืมครับ เฟอร์นิเจอร์ดีเฟอร์นิเจอร์โดนใจ นะครับ มาที่ Major Furniture Mall นะครับทุกสาขาสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับวันนี้สวัสดีครับ